ผู้ชายรักคุณตอนไหนมากที่สุด ตอนที่เมา หรือตอนที่คลั่งรักคุณ ผมจะบอกว่าไม่ใช่ทั้งสอง มันคือตอนที่เขาโมโหนะครับ ผู้หญิงโกรธง่าย หายเร็ว ตอนที่ทะเลาะกันอาจจะเผลอพูดไม่ดี แต่ผู้ชายจะซ่อนความรู้สึกเก่ง จะแสดงออกมาแค่ตอนที่ทะเลาะกันแรงๆ ถ้าเขาพูดจาไม่ให้เกียรติคุณตอนที่โมโห เชื่อผมสิครับ เขาคิดคำพูดเหล่านี้ไว้นานแล้ว แต่แค่ไม่กล้าพูดนะครับ การที่ใครคนหนึ่งรักคุณ อย่ามองแค่เขาดีกับคุณขนาดไหน ให้ดูตอนที่พวกคุณทะเลาะกัน ถ้าเขาควบคุมอารมณ์ได้ และมีท่าทีที่ดีต่อคุณ ผู้ชายแบบนี้ถือว่าดีเลย แล้วคุณเคยเจอผู้ชายแบบนี้มาบ้างไหมครับ อย่าลืมพิมพ์บอกกันในคอมเมนต์ด้วยนะครับ